อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบจบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @tig24 อย่าลืม @tig24
คริสตอฟ เกาติเย่กุนซือของปารีสแซงต์แชร์แมง บอกปัดข่าวลือที่บอกว่าคีเลียน เอ็มบัปเป้มีปัญหาส่วนตัวกับเนย์มาร์นั้นไม่เป็นความจริงแต่อย่างใด ก่อนหน้านี้มีรายงานว่าเอ็มบัปเป้ขัดแย้งกับเนย์มาร์เพื่อนร่วมทีม จนถึงขั้นมีการปะทะกันในห้องแต่งตัว เนื่องจากประเด็นแย่งกันยิงจุดโทษ หลังเกมที่แปแชร์ถล่มมองปริเย 5-2 ในศึกลีกเอิงเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา ถึงกระนั้นก่อนหน้านี้ดาวเตะทีมชาติฝรั่งเศสได้ออกมายืนยันว่าตัวเองกับเนย์มาร์ไม่ได้มีปัญหากัน แม้จะมีช่วงเวลาที่ขึ้นขึ้นลงลงบ้างก็ตาม จนล่าสุดเกาติเย่ได้ให้สัมภาษณ์ยืนยันถึงความสัมพันธ์ของลูกทีมว่าเป็นไปอย่างราบรื่น ความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองนั้นเป็นไปด้วยดี ผมไม่ได้สับสนที่นี่ หลังจากพูดคุยกับคลียาน ซึ่งผมคิดว่าเขาได้คุยเรื่องนี้กับเนย์มาร์แล้ว พวกเขาอยู่ด้วยกันในการฝึกซ้อม พวกเขามักจะอยู่ด้วยกันในการวอร์มอัพ อัชราฟ ฮาคิมี แบ็กจอมบุกของปารีสแซงต์แชร์แมง เผยว่าเขาไม่มีปัญหาในจังหวะที่เลโอเนล เมสซี่ไม่ส่งบอลให้กับเขา ก่อนเจ้าตัวจะแอสซิสต์ประตูชัยให้กับทีม แปแชร์กำลังตกเป็นเป้าวิจารณ์เรื่องทีมเวิร์กภายในทีม หลังก่อนหน้านี้มีคลิปเหตุการณ์ที่คีเลียน เอ็มบัปเป้ไม่พอใจเพื่อนร่วมทีมที่ไม่ส่งบอลให้เขาจนหยุดเล่นมาแล้ว ยิ่งในเกมที่ผ่านมา มีคลิปเหตุการณ์ในอุโมงค์นักเตะที่เอ็มบัปเป้ตำหนิฮาคิมี่เรื่องการส่งบอลจนเกิดเสียงวิจารณ์และคาดการณ์ว่ามีปัญหาเกิดขึ้นภายในทีม ตอนที่ผมเรียกบอลแล้วลีโอเนล เมสซี่ไม่ได้ให้ มันเป็นเพราะเขาเห็นช่องว่างที่นักเตะคนอื่นที่เขาจะสามารถส่งบอลให้ได้ดีกว่า นั่นไม่ใช่ปัญหาเลย นั่นคือวิธีการที่เขาเลือกส่งบอลให้เนย์มาร์และเราคว้า3แต้มในวันนี้ ทั้งนี้จังหวะที่ฮาคิมี่พูดถึงคือจังหวะที่เลโอเนล เมสซี่แอสซิสต์ให้เนย์มาร์ หลุดเข้าไปยิงประตูชัยเอาชนะไปได้บุดหวิด1-0 คาเบเตบาสประธานลาลิกาสเปนให้สัมภาษณ์แซะไปถึงคีเลียน เอ็มบัปเป้ดาวยิงตัวเก่งของปารีสแซงต์แชร์แมง ว่าเลือกจะอยู่ค้าแข้งในลีกที่ไม่ได้มีการแข่งขันลุ้นแชมป์กันมากนัก หลังเคยเลือกปฏิเสธที่จะย้ายมาอยู่กับเรอัลมาดริดเมื่อตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมา ก่อนหน้านี้เอ็มบัปเป้เคยตกเป็นข่าวอย่างหนักว่าจะย้ายมาเล่นให้กับราชันชุดขาวแบบไม่มีค่าตัว ซึ่งเป็นสโมสรที่เขาใฝ่ฝัน แต่จู่ๆหัวหอกทีมชาติฝรั่งเศสก็เปลี่ยนใจกระทันหัน เลือกต่อสัญญากับแปแชร์ออกไปอีก3 ปีพร้อมรับทรัพย์ก้อนโต ทำให้เตบาสถูกถามว่าลาลิก้าสเปนขาดนักเตะซูเปอร์สตาร์หรือไม่เพราะเมสซี่กับโรนัลโดก็ย้ายออกไปแล้ว ถ้าคุณลองมองไปดูสโมสรที่พวกเขาเคยอยู่ พวกเราจะเห็นเลยว่าสโมสรเหล่านั้นต่างก็ใช้เงินไปมากมาย แน่นอนว่าเราอยากให้เขาทั้งสองคนย้ายมาเหมือนเดิม แต่ก็อย่าลืมว่าซีซั่นก่อน พวกเขาก็ไม่ได้อยู่ในลีกนี้เหมือนกัน ส่วนเอ็มบัปเป้ก็เลือกอยู่ในลีกที่ไม่ได้มีการแข่งขันอะไรมากนัก คริสตอฟ เกาเตเย่ กุนซือของ PSG ตำหนิผลงานครึ่งหลังของทีมในนัดที่ผ่านมา โดยเฉพาะ การเล่นที่เล่นได้อย่างผิดพลาดเยอะมาก ปารีสแซงต์แชร์แมงเปิดบ้านชนะแบรสต์ไปด้วยสกอร์ 1-0 ในศึกลีกเอิงเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา โดยแชมป์เก่าลีกแดนน้ำหอมยังคงนำเป็นจ่าฝูงมี 19 คะแนนจากการลงสนาม 7 นัด มันเป็นเกมที่มี 2 ช่วงเวลาที่แตกต่างอย่างชัดเจน ครึ่งแรกพวกเราสร้างโอกาสมากมายจากสถานการณ์ที่ดี มีเหตุผลที่ผมส่งแนวรุกทั้ง 3 เมสซี่ เนย์มาร์ และเอ็มบัปเป้ ลงไปตั้งแต่นาทีแรก เพราะสร้างความอันตราย และมั่นใจว่าพวกเราจะมีประตูก่อนหมดครึ่งแรก และจัดการได้ดีหลังจากนั้น ในครึ่งหลังยากกว่าเดิม หากเปรียบเทียบกับครึ่งแรก พวกเราผิดพลาดเยอะมาก ผิดพลาดทั้งแดนหน้า ตรงกลางสนาม หรือแม้แต่แนวรับ ซึ่งทำให้แบรดมีความหวังกับการตามหลังแค่ประตูเดียว สำหรับคู่แข่ง เมื่อพวกเขาตามหลังประตูเดียวในการเยือนปารีส พวกเขาก็คิดว่ามีโอกาส พวกเขาขาดในเรื่องของการเปลี่ยนถ่ายเกมที่รวดเร็ว การเคลื่อนที่ ความเหนื่อยล้าและการประหม่า มันทำให้ผมต้องเปลี่ยนตัว ซึ่งผมอยากทำก่อนหน้านั้น ปรับสมดุลทีม และปกป้องคนที่ลงเล่นมาเยอะ ผมกำลังคิดถึงแนวรุกและกองกลาง